บางทีก็ตัดไปเลยก็ได้นะครับ เรื่องไหนที่ทำให้เราไม่มีความสุข อย่างเช่นการลดความอ้วน
สวัสดีจ้า วันนี้เรามากินอะไร มาแล้วของไก่ทอด ตอนนี้แหละ
มานะชิ้นเดียว
มาปุ๊บ
กินไก่ทอดชิ้นเดียว
ก็ไม่รู้ เขียนว่าไก่ทอด กูก็ไม่รู้ว่าได้ชิ้นเดียว
ทำไมสั่งสเต็กมาให้เธอ
สั่ง นี่คือมันเป็นลูกไก่น้อยๆ ที่เป็นน่องน้อยๆ ทอดมาจานละ 25
โดนหลอกต้มแล้ว
แล้วใครจะกิน
ไก่ทอดจ้ะ ไก่ทอด สุกไปปะ มันสุกไปปะ เดี๋ยวไปเล็กๆ แหม ใครจะกินก็ตูนนี่กินนะตอนเนี้ย โอ้โห โคตรจะกรอบ
ใครจะกินดีนะ
ใครจะกินดีนะ
แบ่งคนละฝั่งฝั่งฝั่ง
โอเค
สี่คน อ่ะ ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้แม่คนจ้ะ
อุ้ย เฮ้ย เหลือของแม่สินะ แม่ไม่ได้เลยอะ ถ่ายรูปให้หน่อย เขาเรียกอะไรของตูนนะ ฮะ ของตานะ
เหมือนกัน น่ากินอ่ะ หอมมากเลย ไหนดี
หั่นก่อนไหมลูก หั่นก่อนใส่ซอสไหม ซอสมันจะกระเด็น
ไม่หั่นก่อน
เออ ไปวางไงล่ะลูก เอ้า นางจะบอกของเองไม่เห็นมี
นี่
น่าจะมีนม
ใครหั่นนะ กินเป็นไฟก่อนแกให้หั่น เมื่อยไหม กว่าจะได้กินอะ หมู กินเนื้อไม่ไหวกลัวเหนียว เนี่ย ไม่มีใครถ่ายรูปให้มัน
มันเยอะเกิน
345 เออ เขาปิดร้านแบบนี้
อีก 3 ทุ่ม 45 ลูกค้านั่งทานต่อได้
เขารับพนักงานล้างจานเพิ่มไหมพี่ อยู่เท่าไหร่เลยจ้า หมดจ้า
รีบอ่ะ เดินกลับก่อนเลย เดี๋ยวไปรอรับอยู่หน้าหมู่บ้าน
ของฉันยิ่งไม่เหลืออะไรเลย
เอาเขามาใส่หมวกเขาไป บอกแล้วอย่ามานอนใกล้มัน
แปลกใจหวยตาลมาก